สบายดีเด้อมาทุกทุกคนสบายดี มื้อนี้ละนี่สิมา กินมักแตงโม <laughs> อันนี้มันแช่เย็นมาเย็นๆเลยเด้อนี่เด้อเนาะอันนี้มันที่บ่เห็นแกนนี่มันละนี่ <laughs> เอาบ่วงจิ้มจิ้มออกเนาะจิ้มจิ้มแกนมันออก ซิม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 อดใจไม่ไหวแล้วอืมเย็นแค่วแซ่บอร่อยมาก
ตัวเอง
อืม <laughs> Sorry sorry ชูชูอะไรเดี๋ยวเอาบ้องไม่เลย โอเค มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ กินแตงโมนำกันเด้อ ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ตามฤดูกาล ช่วงระยะนี้มันฤดูกาลแตงโม พลาดบ่ได้ ต้องกิน อืม อร่อย อร่อยแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย อ่า นี่ให้เบิงให้เบิงสีมันคือเป็นจางๆเนาะ แต่ว่าสีตัวจริงนี่มันมันแดงๆเลยแดงดีเลยเดี๋ยว โอ้เอาเบิงให้เบิงใกล้ให้เป็นสีจืดๆเว้ยย่ามันเถาะแต่ว่าตัวจริงนี่มันแดงดีแล้วก็แซ่บหวาน อืม เป็นจังใดทักทายสบายดีเด้อ เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคน หลังจากแล้วปีใหม่แล้วเนาะ เป็นจังใดยังเมาค้างกันอยู่บ่มากินแตงโมเย็นๆน้ำร้อนนี่มาจักสิได้ช่วงเมา <laughs> อืมอร่อย อืม โอเค มื้อนี้แวะมาทักทายเท่านี้แหละเนาะ บ๊ายบายบ่มีหยังหลาย มากินแตงโมให้เบิ่งซื่อๆ <laughs>